ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะกำลังพยายามหมุนเงินอยู่รายจ่ายเยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ แบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนคิดอยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะคะ อยากจะเปลี่ยนอ่า อยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในบ้าน อยากจะเปลี่ยนข้าวของ อยากได้ข้าวของเงินทองนะคะ การเงินหมุนคล่องมือนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาและสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจหนักอกหนักใจ ระวังปัญหา ระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดของตัวเองนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีฟ้า สีส้ม นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ